สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการติดตั้งกล่อง AI Box นะครับยี่ห้อ carlinkit นะครับ ตั้งแต่ต้นเลยจนจบการติดตั้งนะครับ เปลี่ยนภาษา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ ในกล่องก็จะมีกล่องแล้วก็มีสาย 2 สายนะครับ เป็น C Type C กับ C Type A นะครับ อันนี้จะเป็นการรีวิวติดตั้ง รถ HRV 2022 นะครับ ส่วนรถคันอื่นนะครับ ก็ติดตั้งเหมือนกันนะครับ เสียบตรงช่อง USB นะครับ ที่มันเอาไว้เสียบสำหรับ Apple CarPlay นะครับ รถแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ พอเสียบเสร็จนะครับ ก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ 2 ดวงนะครับ เดี๋ยวรอตอนนี้รอให้ระบบมันบูตนะครับ สายส่วนสายนะครับ ที่สำคัญเลยต้องเสียบ ให้สุดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังนะครับ พอเสียบสุดเสร็จปุ๊บก็จะมีไฟกระพริบนะครับ แต่ละรุ่นสีไฟจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราจะต้องมาดูว่าไฟกระพริบไหมนะครับ นั่นเนี่ยนะครับ พอเสียบปุ๊บ นะครับ ระบบมันก็จะถามว่าเราจะติดตั้ง Apple CarPlay หรือว่า Web Link นะครับ เราก็กดที่ Apple CarPlay ไปเลยนะครับ หลังจากนี้ ก็รอระบบมันบูตนะครับ พอบูตเสร็จนะครับ กดเลยครับ ทีนี้ ก็ระบบก็สามารถใช้งานได้ละนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปลี่ยนภาษานะครับ เพิ่มเป็นภาษาไทย กดเข้าไปนะครับที่เฟืองแล้วก็มาหา System นะครับ พอหา System เสร็จก็ไป ที่ Language ภาษา แล้วก็ไปภาษาอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาลบภาษาที่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ ลบออกให้หมดเลย ไม่งั้นมันจะขึ้นที่แป้นคีย์บอร์ดเราเวลาเราใช้งานนะครับ ลบออกให้หมดนะครับ โอเคนะครับผม ลบเสร็จนะครับ หมด แล้วก็มา add ภาษาไทยครับ add ไทยนะครับ โอเค พอมันเป็นภาษาไทยเสร็จนะครับ เราก็กดที่ไทยค้าง แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เราละ เดี๋ยวรอระบบมันบูตแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้เรากดที่ปุ่ม Home นะครับ ก็จะมาหน้านี้ละ อันนี้นะครับเป็นภาษาไทยหมดละ นะครับ หลังจากนี้นะครับ พอเราเต้นเซตภาษาไทยเสร็จนะครับ เราก็จะมาต้องแชร์ Hotspot เข้ากับตัว กล่องนะครับ แล้วก็พอแชร์ Hotspot เสร็จนะครับ เราก็มาที่ตั้งค่านะครับ พอมาที่ตั้งค่าเนี่ย เราก็จะกดที่ Wi-Fi นะครับผม กดที่ Wi-Fi เราก็แชร์ Hotspot ในมือถือปกตินะครับ อันนี้เป็นวิธีการแชร์ hotspot เนาะ สอนวิธีการแชร์ hotspot นะครับ กดนะครับ ก็ใส่รหัสไปเลยนะครับ อันนี้ผมใช้เน็ตบ้านเนาะ โอเค โอเค อันนี้พอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะใช้ได้แล้ว เราก็จะเห็น Wi-Fi ตรงนี้นะครับ โอเค พอเข้า Wi-Fi เสร็จนะครับ มันก็จะถาม เราก็จะ เนี่ยครับ กด เราก็จะเล่น YouTube ได้ปกติละนะครับ ลองดู ตอนนี้เราก็สามารถเล่นได้ละ เบื้องต้นนะครับ เนี่ยครับ เล่นได้แล้วพวก YouTube แต่ปัญหาคือเราจะต้องลง Gmail ก่อนเพื่อที่จะเอาไว้โหลดแอปพวกใน Play Store ให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่ซิมนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอวิธีการใส่ซิม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใส่ซิมนะครับ ซิมมันก็จะเป็นซิมตัวเล็กเนี่ยครับ ซิมเขาเรียกซิมนาโนนะครับ ที่การใส่ซิมก็คือนะครับ มันจะมีที่เสียบตรงนี้ครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ มุมซ้าย เวลาเสียบก็ไม่ยากครับ ให้หันซิมนะครับ ให้หันซิมลงมาอย่างนี้นะครับโฟกัสยัง โอเคซิม ใส่ลงไปเลยนะครับ มีมือเดียวนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ซิมใส่ได้ทุกอันนะครับ บางคนจะกดไม่สุดนะครับ กดไม่สุดนะครับ มันจะมีวิธีแก้ก็คือ เนี่ยครับ ใช้เหล็กหรือว่าใช้ไม้จิ้มฟัน หรือว่าใช้อะไรก็ได้ครับ กดนะครับ ลงให้สุดจนกว่ามันจะได้ยินเสียงแก๊กครับ ร่วงครับ นี่ครับ ใช้มือเดียวจะยากนิดหนึ่งรีวิวบ้านๆก็อย่างเงี้ยครับ แต่ก็สามารถทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับ ดูคลิปนี้เหล็กเหล็กโอเค เรียบร้อยนะครับ ซิมที่สำคัญก็คือเราจะต้องลงทะเบียนด้วยนะครับ โอเค เข้าไปละ เดี๋ยวสักพักนะครับ รอให้เขาอ่านก่อน เดี๋ยวมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่าสามารถใส่ซิมได้แล้วครับผม ก็จะใช้เน็ตจากซิมนะครับ ตอนนี้เราก็ มาติดตั้งนะครับ ง่ายๆก็คือ ติดตั้ง Gmail นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ดาวน์โหลดนะครับผม Gmail เราก็มาที่เพิ่มบัญชีครับ โอเคนะครับ ต่อนะครับซิมการ์ดตอนนี้ใส่ซิมขึ้นมาละ ตัวสัญญาณเน็ตมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ เราไปติดตั้ง Gmail นะครับ เราติดตั้ง Gmail ใหม่เลยก็ได้ครับ นะครับ เราเพิ่มบัญชีครับ อันนี้สอนตั้งแต่ต้นเลย จะให้ทุกคนสามารถทำได้นะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ เขาเรียกอะไรนะวิดีโอคอลนะครับ สอนให้ทุกคนก็ให้อยากจะให้มาดูที่ซิมการติดตั้งตัวนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เรามาที่ นะครับ สำหรับตัวเองนะครับ ติดตั้งไปเลยนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ผมตั้งเป็นชื่อร้านแล้วกันนะครับ TL นะครับ นามสกุล Boxer ก็ได้ครับ Boxer นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ กดไปเลยนะครับ ช่วงนี้เราติดตั้งยอมรับให้หมดนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ วันที่ก็ใส่มั่วๆไปก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เพศชายครับ ก็ถัดไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็เลือก ผมเลือกเป็น TL Boxer 9 เนาะ อันนี้ผมจะลงให้ลูกค้าด้วย ครับ รหัสผ่านนะครับ ใส่อะไรก็ได้ แต่ก็ 1 2 3 4 5 A ใหญ่กับ B C ครับ ก็ไปเลยนะครับ นี่จะ นานนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เพิ่งติดตั้งใหม่นี่สอนตั้งแต่ต้นเลย อันนี้ได้ความรู้แน่นอนนะครับ แต่ภาพอาจจะมัวๆนิดนึง คนรีวิวก็เพิ่งตื่นเหมือนกันครับ โอเคครับ ยอมรับให้หมดนะครับยอมรับให้หมดนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสอน วิธีการลง YouTube นะครับ ที่ไม่มีโฆษณาให้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลงให้นะครับ กดคำว่า WAN CED นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่าตัวนี้นะครับ WAN Manager นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะดูเป็น YouTube Premium ไปเลยนะครับ โอเคนะครับผม พอเข้ามาหน้านี้นะครับ กดเวอร์ชันล่าสุด นะครับ กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ โอเค กดคำว่าเปิดนะครับ ตอนนี้ดำได้กันทุกคนนะครับ ตั้งค่านะครับ กดตรงนี้ครับ เปิดยอมรับนะครับ ไฟล์ไม่รู้จัก โอเค กด back ติดตั้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งครับผม ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิด ตัวนี้จะเป็นรุ่น Android 11 นะครับ Android 11 4 core นะ4 core แรม 3 นะครับ ROM 32 นะครับ เล่นได้เล่นได้ครับ ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวไปดู หน้าเพจหรือว่าหน้าลิงก์นะครับ กดดาวน์โหลดมาเลยครับ เราต้อง ลงในตัว WAN Manager ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลง ตัวอื่นนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ให้ลงนะครับ กดยอมรับให้หมดเลยนะครับผม ติดตั้ง โอเค นี่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นี่เน็ตแรงมากนะครับ ตอนเช้าไม่มีใครแย่ง หลังนั้นเราติดตั้งตัวล่าง ตั้งตัวบนเลยนะครับผม ตัวนี้เอาไว้ดู YouTube นะครับ ส่วนตัวกลางนะครับ เราจะเอาไว้ดูYouTube Music นะครับ แอปตัวนี้ ใช้เหมือน YouTube Premium ทุกอย่างนะครับผม แค่ว่าข้อดีคือไม่เสียตังค์นะครับ ลองทำกันดูนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนได้ใช้นะครับ ของดีๆนะครับ ซื้อรถมาแล้ว อยากให้ใช้ให้คุ้มนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับโหลดตัวล่างอีกทีนึง เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการใช้ตัว YouTube นะครับ เครื่องนี้นะครับ สามารถแบ่ง 2 หน้าจอได้นะครับผม ทำได้เยอะนะครับ ราคาขนาดนี้ถือว่าคุ้มละ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนจอใหม่นะครับ เปลี่ยนจอใหม่เสร็จเวลาขายนะครับ ราคาก็จะตกนะครับ ตัวนี้ประกันไม่เสียแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราแค่เสียบช่อง USB เดี๋ยวรอติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ โอเค เราก็กดไปหน้า Home นะครับ กดปานไปเลย โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมีหน้าตาแอปก็จะเป็นงี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักในการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น YouTube Van แล้วก็อันนี้YouTube Music นะครับ โอเคมาตรงนี้เสร็จนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ กด enable enable นะครับ close นะครับ อันนี้ดูได้แล้วนะครับ ไม่มีโฆษณาละ โอเค ลองหาสักคลิปดู โอเค คลิปนี้ก็ได้ครับ เราแค่จะมาดูเฉยๆว่ามันไม่มีโฆษณาละ เห็นไหม
บรรยากาศมันดีเนาะ
เสียงเพราะขึ้นมาเยอะเนี่ยครับ นะครับ ไม่มีโฆษณาแล้วข้างล่าง ดูฟรีแน่นอนครับ
เด็กใต้สะตอถึงอยู่ไม่สวย
หลังจากนี้นะครับ เราลง Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาดาวน์โหลดนะครับ ส่วนใครจะดาวน์โหลดอะไร โหลดได้หมดครับ เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับผมจะมาโหลดไอตัว True ID นะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะครับ True ID นะครับ เราติดตั้งแป๊บหนึ่ง True ID จะติดตั้งช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟล์มันจะใหญ่นะครับ แต่ว่ามันดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันดูได้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลง True ID ให้นะครับ แล้วก็ AIS Play นะครับเผื่อลูกค้าไปใช้ดูแล้วก็อันไหนเสถียรก็ใช้กับตัวนั้นนะครับ ส่วนแอปอื่นนะครับ Line TikTok อะไรพวกนี้ลงได้หมดนะครับ เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลย ที่สำคัญเครื่องนี้คือ สามารถนะครับแชร์ hotspot ให้กับเครื่องอื่นได้ด้วยนะครับเนี่ยครับแชร์ hotspot ได้ด้วยนะครับบันทึกหน้าจอได้อะไรครับ เหมือนมือถือนี่แหละครับ นี่คือรอนะครับ รอติดตั้ง True ID นะครับ มันจะช้านิดนึง ก็คือผมก็จะพยายามทำให้แบบคนที่ไม่เคยใช้พวกนี้นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับเวลาก็จะนานนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นสักถึงสักครึ่งชั่วโมงเลยบอกก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ดูคุณได้ความรู้แน่นอน รอก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ Connect นะครับรีโมทนะครับ เข้ากับกล่อง Android นะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ แต่รีโมทเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันดูจะถ้าทำคลิปนี้มันจะช้าไป นี่คือรอครับ รอแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ หลังเราจากลง YouTube เสร็จนะครับ ไอลง True ID เสร็จนะครับ แล้วก็กดเปิดไปเลยนะครับ ครับหน้าจอใครเล็กนะครับ ก็ต้องเลื่อนขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีข้างล่าง ถ้าใครหน้าจอใหญ่บางทีก็จะเห็นเลยนะครับ True ID นะครับ มีทริคอยู่แค่นี้นะครับ เพราะลูกค้าบางคนบอกลง True ID แล้วหน้าจอขาวขึ้นอยู่หน้านี้กดไม่ได้เลยครับ อะไรเงี้ยครับ บางทีก็มีส่งเคมมามั่งก็มีนะครับ เพราะความไม่รู้นะครับ ก็เลื่อนนะครับขึ้นแล้วก็กดเริ่มต้นนะครับผม ก็รอนะครับ โอเค เขาจะให้ใส่แล้วก็ต่อไปนะครับ กดขณะใช้แอปเลยนะครับ อนุญาตไปเลยนะครับ นะครับ โอเค ถ้าใครมีเขาเรียก มี ID นะครับ ก็ใส่ไปเลย เบอร์หรือไม่ก็อะไรก็ถัดไปนะครับ ถ้าเรายังไม่มีนะครับ กดปิดไปก็ได้ครับเพราะว่ามันใช้ฟรีได้อยู่แล้วครับผมนะครับ เพราะถ้าเราแค่จะดูทีวีนะครับ กดคำว่า ตรงนี้นะครับ ทีวีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดคำว่าทีวีดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ กดช่องไหนก็ได้ครับ ช่อง 7 ครับผม โอเค True ID นะครับสำหรับของพูดง่ายๆก็คือHRV นะครับปี 2022 นะครับ ก็ True ID ก็ใช้เสถียรนะครับเนี่ยครับมาแล้ว
ดับเดิมก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปรับขึ้นราคาสินค้าในเร็ววันนี้
ดูฟรีนะครับ เนี่ยครับเต็มจอนะครับดูปกตินะครับ
ทั้งนี้มีการย้ำค่ะว่าภาคการผลิตไม่เพียงแต่จะมีต้นทุ
ถ้าเราจะเปิด 2 หน้าจอนะครับกดตรงนี้นะครับ
นจากค่าไฟฟ้าเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังมีค่าแรงเอ่ยแล้วก็ราคาวัตถุดิบเอ่ยรวมทั้งค่าเชื้อเพลิงด้วยก็มีแนวโน้มที่จะขยับตัวสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ
กลมๆปุ่มกลมเหมือน iPhone เนี่ยครับ ก็กดที่อยู่ข้างๆตัวรูปจรวดนะครับ
ส่วนช่วงนี้ได้เวลาไปตรวจสอบสภาพอากาศกับฝนฟ้าอากาศกับเช้า
เนี่ยครับมาละนะครับแล้วกดปุ่ม Home นะครับ ก็มาหา Map นะครับ Map อยู่ไหนวะโอเคเนี่ยครับ Map ปึ๊บนะครับ เนี่ยครับมา 2 หน้าจอละนะครับ ก็ กล้องเราเปิดใช้ Map ดูนะครับผม
จะปรับขึ้นค่าไฟฟ้าภาคธุรกิจตามเดิม นั่นจะส่งผลให้ราคาไฟฟ้าภาคธุรกิจอยู่ที่
เริ่มต้นใช้งานนะครับ
5 บาท 69 สตางค์ต่อหน่วย ทั้งผู้ผลิตจำเป็นต้องปรับราคาสินค้าขึ้นจากเดิม เฉลี่ยก็คือ 5-12% นะคะ แต่ถ้าหากค่าไฟฟ้าปรับขึ้นต่ำกว่านั้น ราคาสินค้าอาจปรับขึ้นแค่ประมาณ 5-8% และถ้าหากกกพ.
อันนี้ผมเดี๋ยวไม่รีวิวนะกันลูกค้าลองไปเล่นดูนะครับ
ยังคงอัตราค่าไฟฟ้าได้ในระดับเดิมก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปรับขึ้นราคาสินค้าในเร็ววันนี้
เพราะว่า วิธีการเล่นไม่ได้ยากนะครับตรงนี้ก็ เนี่ยครับก็
ทั้งนี้มีการย้ำค่ะว่าภาคการผลิตไม่เพียงแต่จะมีต้นทุนจากค่าไฟฟ้าเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังมีค่าแรงเอ่ยแล้วก็ราคาวัตถุดิบเอ่ยรวมทั้งค่าเชื้อเพลิงด้วยก็มีแนวโน้มที่จะขยับตัวสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ
จะไปหาเอาเองแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ยาก อันนี้ครับ ถ้าเราจะเอาจอไหนอยู่นะครับ ก็เลื่อนไปเลยกดค้างเลื่อนซ้ายขวา อันนี้เดี๋ยวผมจะเอา อันนี้มาอยู่นะครับ โอเค
ส่วนช่วงนี้ได้เวลาไปตรวจสอบสภาพ
เรียบร้อยนะครับ อันนี้ทำ2หน้าจอได้แล้วนะครับ เวลาเราจะเคลียร์หน้าต่างนะครับ ก็กด ผิดอีกนะครับ กดตรงนี้ครับที่ปุ่ม back นะครับ ปุ่ม back นะครับ ก็ลบไปเลยนะครับถ้าเป็น Android 11 จะลบอย่างนี้นะครับ ถ้า Android 19 จะลบด้านข้างก็ปัดเอาแล้วครับ ปัดทางไหนก็ลบมันก็ปัดอันนั้นไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ ถ้าเราจะใช้นะครับรถคันไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราจะกลับไปหน้า home ของรถปกตินะครับ ก็กดที่รูปรถตัวนี้นะครับ มันก็จะไปที่หน้ารถนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าจะเข้า Apple CarPlay ก็กดตรงนี้นะครับ ถ้า จะกดอีกทีนึงก็แตะที่หน้าจอแล้วก็ขึ้นปุ่มกลมๆ แล้วก็แตะที่รถก็จะมาที่หน้าปกติดูทีวีอะไรได้ปกตินะครับ อันนี้ก็แค่นี้ กดมานะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การรีวิว ของวิธีการติดตั้งนะครับ กล่อง AI ตัวนี้นะครับของ carlinkit เชื่อใจได้แน่นอนนะครับ มีรับประกันนะครับจากไทย ถ้าไปซื้อของจีนรับประกัน 1 ปี คุณจะได้รับประกัน 1 ปีจริงนะครับ แต่ว่า เวลาการเคลมนะครับ คุณจะต้องส่งนะครับไปหาเขาแล้วก็เขาจะส่งกลับมาหาคุณนะครับ คุณจะต้องเสียค่าจัดส่งทั้งไปทั้งกลับนะครับ อย่างต่ำๆอย่างน้อยโดนแน่ๆนะครับ 2,000 บาทนะครับ ซื้อถูกจริงนะครับ แต่ไม่คุ้มนะครับ ซื้อในไทยนี่แหละครับ เดี๋ยวเขามีรับประกัน พอมีรับประกันเนี่ย แน่นอนกว่านะครับ เขาไม่ทิ้งคุณแน่นอนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ สอบถามได้นะครับ หรือว่าทักนะครับใต้คอมเมนต์ของคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวคลิปรีวิวตัวการเชื่อมต่อนะครับรีโมทครับกับไอตัวกล่องนะครับ Android ตัวเนี้ย ใช้ยังไงนะครับสำหรับรถที่ไม่มีทัชสกรีนแต่ว่าอยากจะใช้นะครับ เหมือนพวกเบนซ์แล้วก็พวก Mazda พวกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวดู EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ